ทำแจกกันกิน
หนูนี่แกงอะไรอ่ะ
อ่าอันนี้ <laughs>
น้องไก่ค่ะ
เห็นนะ พอครบสองสาวปุ๊บไอ้หนุ่มๆก็จะแวะเข้ามาแย่แล้วจะหาว่าเขา หาว่า
มาอ่อยเหยื่อ
หาว่ากระลิ้มกระเหลี่ยผู้ชาย ตกใจนึกว่าเศษไม้ ที่แท้ขาไก่ แต่หอมแล้วล่ะ หอมสับปะรดขึ้นมาละ สวยงามฮะมาแล้วมาแล้ว จากเมื่อวานที่ผมเอาไก่ไก่ย่าง มาให้เจ๊อ๊อด เราจะรังสรรค์เมนู ถ้าเพื่อนๆเห็นอันนี้ ก็จะบอกว่าทำแกงเผ็ดเป็ดย่าง แต่ไม่ใช่วันนี้เราจะทำแกงเผ็ดไก่ย่าง
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะนี่ หลนปลาอินทรีดูนี่ดูนี่
อืม อันนี้เมนูพรุ่งนี้
ไม่ เขาจะเอาไปเลี้ยงพระเขาบอกตอนแรกเขาจะว่าจะทำวันเสาร์อาทิตย์เขาบอกทำให้หน่อยเดี๋ยวเขาจะไปเลี้ยงพระ
อ่า อืม
เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวนี้คือเมนูหลนปลาอินทรี
ใช่
อ่า
เนี่ยสองตัวสี่โลกว่าเนี่ยสองตัวเนี่ย
แต่ทำพรุ่งนี้ฮะ
ใช่
อ่า
เดี๋ยวก็ต้องทอดไว้ก่อนไงแกะเนื้อไว้
อ่า อืม
เอาแต่เนื้อ
เตรียมจะล้างนะฮะ มะเขือเทศราชินีเนาะขาดไม่ได้
ใช่ เนี่ยสวย
ในแกงเผ็ดไก่ย่างของเรา วันนี้จะต้องเป็นแกงเผ็ดไก่ย่าง ล้าง แพงไหมตอนนี้
ร้อยกว่า
มะเขือ ร้อยกว่าบาท นี่นี่
ครึ่งโลเอง
ครึ่งโล
ของไก่มันจานนั้น
ใช่
หลังรถรถหลังหลังรถ
เอารถมาสิบล้อกำลังจะผ่าน
ตรงเนี้ยทางสะดวกว่าผ่านกันจริง
<laughs> ซอยนี้รถเยอะ
จะปิดซอยแล้วให้รู้มั่งว่าใครเป็นใคร
ซอยนี้รถเยอะ
ปิดซอยกันแล้ว
นี่มาแล้วเมื่อวานเอามาส่ง แกงเผ็ดไก่ย่างก็ต้องมีไก่ย่าง นี่ไก่ย่างจ่าปรีชา อยู่ในคลิป มีคลิปที่ผมมี FC บอกว่าไม่พาน้องโดโด้ ทำไม ไม่ค่อยพาน้องโดโด้มาหาเจ๊อ๊อดเวลานี้ยังไงล่ะนี่ตีสามอ่ะโดโด้ยังนอนอยู่ แต่เมื่อวานตอนเอาไก่มาให้ เท่าไหร่สิบโมงก็พาโดโด้มาด้วย
เมื่อวาน
พามาเสร็จแล้วก็พาเขาไปกินข้าว หนีฝนกันด้วยเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานใช่
พอผมกลับไปโอ้โห
เออเก็บร้านเสร็จตู้ลงมาเลยแล้วก็เออรอสักพักหนึ่ง
ที ใช่ แล้วก็เลยอ่ะอุ้ยเริ่มจะเริ่มทำท่ามันท่าตกเลี้ยวแล้วก็ไปนั่งร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ อันแดงเอากระมังเล็กนะเดี๋ยวปอกสับปะรดใส่แกง
<laughs>
เราจะเล็กเอา
จอร์จอันนี้หั่นหั่นประมาณนี้ใหญ่ไปไหมหรือเล็กกว่านี้มันก็จะแหลกอะเนาะ
ใช่ใช่อย่างนี้แหละ
อืม นี่ครับ ก็จะรังสรรค์เป็นเมนู แกงเผ็ด ไก่ย่าง แต่บอกก่อนนะวันวันวันนี้ยังไม่ได้ขาย เป็นทดลองทำ แล้วก็ทานกัน
ทำจริงไม่ได้ทดลองหรอกทำจริง
อ่าทำจริง แต่ว่า ยังไม่ได้ขายใช่ไหม
ใช่
เป็นทดลองก็คือเจ๊อ๊อดก็จะชิมเมนูนี้ ผมก็จะชิม แล้วก็ไปให้คุณหมอ อ่า
เมื่อวานแหละ ไอ้ เจี๊ยบอะเขาบอกว่างั้นเขาไม่มาหรอกเพราะเผื่อแค่สามบ้านบอกโอ้ยมาแล้วก็เป็นยาก
<laughs>
เออแดงเอากระป๋องให้ เจ๊เล็กไป หมดเลย
อืม แล้วก็แจ้งข่าวก่อนนะอาแจ้งข่าว
แดง
เจ๊อ๊อดกำลังจะ
จะบิน แล้วจะบินแล้วจะบิน
on tour อีกแล้ว เพราะคนเขานินทากันเนี่ยใจแตกแล้ว เดี๋ยวนี้ใจแตกแล้ว
แต่ไม่หรอกไปทำบุญ
ตอนนี้จะขึ้นเครื่องบินไปทำบุญ ที่จังหวัด
ถ้าถ้า
หนองบัวลำพูน
ใช่ถ้างานอื่นก็คงไม่ได้ไปหรอกนี่งานงานของอาจารย์ของครูตั๊กแล้วก็หมอด้วยก็เลยเออใช่ก็เลยไปอ๋อจริงๆอ๋อไม่ไปไม่ได้ไปไหนหรอก
อ่า แล้วแดงว่าอะไร
ออสว่าอย่างเท่าไหร่ เอาแกงฟักทอง
อ๋อสั่งกะทิให้สั่งกะทิ
ที่แกงไก่ก็โลเดียวก็พอเพราะมันไก่ไม่ได้เหมือนเป็ดเยอะ
แกงไก่
เอาไก่โลนึงแกงไก่จะเล็ก
อ่า นู่นร้านกะทิอยู่นู่นกะทิ
ก็ เอาฟักทองสองโล
อืม
ฟักทองเวลานั้นเราแกงแล้วมันข้น
เพราะนั้นแจ้งข่าวก่อนเพราะว่าเจ๊อ๊อดจะต้องหยุด เนาะมีรู้สึกจะมีหยุดวันหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ สิบเอ็ดน่าจะ
เดินทางวันที่สิบตอนบ่ายก็ยังขายอยู่วันที่สิบ
ทองสองโล
แล้วก็กลับวันที่สิบเอ็ด กลางคืน
คือ สิบสองก็ลุยต่อ
สิบสองก็
แล้วสิบสองน่าจะเป็นวันเสาร์
ลุยต่อ แต่หยุดแน่ๆคือวันที่สิบเอ็ด
ใช่ใช่สิบเอ็ดอาทิตย์แน่
นะสิบเอ็ดเดือนอะไรนะ
ยังอยู่ที่นี่กัน
กรกฎา
กรกฎาคม
อ่า สิบเอ็ดกรกฎาแต่ถ้าเกิดถ้าเหนื่อยอาจจะหยุดสิบสองเนาะ ก็ติดตามในใน
ตามแล้วกัน
เออแล้วติดตามภาพการเดินทางของเจ๊อ๊อดก็ดู ดูในไลน์กลุ่มก่อน จะส่งภาพมา
เดี๋ยวอาจารย์ต้อยเขาก็จัดการ
ใช่ และที่พูดเนี่ยคืออนุโมทนาบุญร่วมกันนะฮะ
อ่า มีคน FC บอกไปเมื่อไหร่บอกนะเดี๋ยวฝากตังค์ไปทำบุญ
ก็จะไปทำบุญ อ่า
โอ้ เรา ไม่ไม่เราไม่ได้บอกนั่นกับใครเราจะไปอะไรนะ
<laughs>
อ๋อคนใครชอบ
แต่เดี๋ยวก็จะแจ้งแบบนี้ไปในไลน์กลุ่มไงเพื่อให้รู้ว่าวันไหนเจ๊จะหยุดไม่หยุดอะไรยังไงอย่างนี้ อ่ะปอกสับปะรดอันนี้เพื่อ ทำ
ทำแกง
แกงเผ็ดไก่ย่าง
ไก่ย่าง
มีใส่มะเขือ
ใส่มะเขือพวงใส่มะเขือราชินีใส่สับปะรด
เออมะเขือพวง มะเขือราชินีอยู่นี่เครื่องอยู่นี่แล้ว ไก่อยู่นี่แล้วทำไม่ได้ไม่ได้ทำเยอะนะครับเพราะว่า
ตัวเอง
ไม่ได้ไม่ได้ขาย เพราะนั้น FC ก็ request มาแล้วกันอยากกินไหมอ้าวเจ๊อ๊อดทำขาย
ก็ทำการขายต้องสิบตัวอย่างเงี้ยต้องใช้สิบตัว
<laughs>
เพราะว่ามันมันเล็กกับไก่เป็ด
อย่างอย่างเป็ดตอนนั้นใช้ใช้กี่ตัว
ห้า ตอนหลังเนี่ยห้าตัวพวกสุดท้ายเนี่ย
ห้าตัว ห้าตัว เขาคิดตัวเท่าไหร่
ตัวละห้าร้อย
ตัวละห้าร้อย
แบบนี้ซื้อทำเอง
อ่า แต่นี่จะก็ประมาณตัวละร้อยกว่าบาท
อ่า
อันนี้ตัวละร้อยกว่าบาท
แต่เป็ดมันใหญ่กว่ามันใหญ่
อืม
แต่พวกนี้เนื้อมันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะ
ใช่เป็ดเนื้อจะน้อยแล้วมันเป็ดย่างด้วยไง
อืม
แต่ว่าเราใช้ ไก่ย่างของจ่าปีชาเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ไม่ใช่ย่างแบบ ไก่เขาสวนกวางที่มาแผ่ๆแล้วก็แห้งๆแต่นี่เขาจะทั้งตัวเป็นตัวกลมๆออกมาเลย
ใช่ใช่ใช่ ไก่ย่างน้ำผึ้งก็ได้
เออ
ได้หมดอ่ะ
ก็เดี๋ยวเรา ทดลองตอนนี้เนาะแล้วใครเห็นอยากชิมอะไรก็ request เข้ามาแล้วกันครับ คอมเมนต์เข้ามา จะจะให้ทำ ยอดก็จะได้
สมัยหน้าจะเลือกตั้ง เขาเป็น
อืม
เขาเป็นคนของประชาชน
<laughs>
ใครจะทำใครต้องการอะไรโทรมา
นี่ก็ลูกที่สามเลย
ถ้าทำได้ไม่ขัดใช่
นี่ก็
ลูกที่สอง
เอาลูกที่สอง
นั่นลูกนึงแต่ลูกมันใหญ่
คิดว่าจะใช้ประมาณกี่ลูก
เป็นลูกครึ่งก็พอ
ลูกครึ่งเนาะอ่าลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง ไทยไทยจีน
ลูกครึ่งไทยจีน โอเค มี FC บอกว่าไม่ค่อยเห็นตาหมายเนี่ยตาหมาย ตาหมายเนี่ยจะเป็นจะเป็น background เดินผ่านหน้าร้านอยู่ เป็นจังหวะ <laughs> ถ้ากล้องหันไปก็จะเห็นตาหมาย
เดินผ่าน ผ่านผ่านกัน
ฉ่ำเลยวันนี้อร่อยแน่
ทำกินทำขายใช้สับปะรดดีหมดเลย
ใช่ วัตถุดิบดีอ่ะของเจ๊อ๊อด อ่ะมาแล้วเริ่มลงมือแกงเผ็ดไก่ย่าง กะทิลง
ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
ที่เห็นกระทะกระทะเลอะนี่ก็เพราะว่ามันสูตรใกล้เคียงกันนะเราทำผัดเผ็ดไป
ใช่ใช่
ก็ ทำผัดเผ็ดไป ก็ไม่ต้องล้างกระทะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทำเลย
ถ้าทำจืดก็
แกงเผ็ดไก่ย่าง ก็เป็น สูตรเดิมสูตรเดียวกับแกงเผ็ดเป็ดย่างแต่จะใช้ไก่ แต่ต้องบอกก่อนนะกระทะนี้กระทะทดลองนะ ไม่มีขาย กระทะทดลองไม่มีขาย สวัสดีครับเจพลสวัสดีครับระวังรถข้างหลังตาหมาย <laughs> นี่พริกแกงสั่งร้านอารยาใช่ไหม
น่ากินมากเลย
ใส่พริกแกง
แก
ไม่ไม่ไม่ได้มาก เขาปรุงผสมมาให้เนาะ
คุณพลสวัสดีค่ะ
อ๋อแต่ได้กลิ่นละมันมี พริกแกงที่จะทำ แกงเผ็ดไก่ย่างนี่ ฮะมีการวันนี้วันนี้เผาเผาขาหมูสองรอบไป <laughs> เผาใกล้ตีสี่อีกรอบหนึ่งสงสัยขาหมูขายดี อ่าก็นี่ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์นะฮะที่พูดถึง มี FC สั่งเข้ามาเยอะเนี่ยสองเดี๋ยวจะเตรียมมารับของ
สะดวกก็มาที่ร้านเจ๊อ๊อดเลยแต่ถ้าไม่สะดวกก็ถ้ามีไลน์ก็
สั่ง
ส่งไลน์ที่อยู่อะไรมา
ครับ
เออแล้วเดี๋ยวก็จะส่งเลขบัญชีให้โอนมาแล้วก็ส่งของให้
อ่าเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึง
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสี่ศูนย์หกสามแหมอาจารย์ซูมใกล้เหลือเกินดูดิ
ใช่ เปล่ามาดูดเสียงเจ๊อ๊อดด้วยไงเพราะว่าเสียงข้างนอกมันดัง
หลักฐานหลักฐานให้ FC เห็น
เออ ให้ FC เห็น แล้วก็อ่าบอกเลย เดี๋ยว FC เพิ่งเข้ามาดูเรายืนอยู่ที่ตลาดวัดกลางตลาดภูอ่ามาแล้วนางเอก นี่ได้นอนหรือยังเนี่ย
นะ
มาจากเชียงใหม่
ได้
เมื่อเมื่อเมื่อตอนที่ไลน์คุยกันบอกอยู่เถินกี่โมงนะ กี่โมง
น่าจะ
อยู่เถินสาม
อยู่
ห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ห้าทุ่ม
จ้ะ
กลับไปบ้านมายัง
นะ
กลับไปบ้าน
ก็มาแล้ว
มาถึงกี่โมง
ก็ผัดกันกลับกับแฟนไง
ถึงกรุงเทพกี่โมง
เรียบเนี่ยประมาณสัก ประมาณสักเนี่ยอ่า เพิ่งเนี่ยเพิ่งเพิ่ง
บ้าน
ตีหนึ่ง
ไม่เท่าไหร่นี่เอง
ไม่ได้
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
โอ้ยเกิน
ตีสอง
เกิน
เกิน
มาจากเชียงใหม่
จะโทรไปปลุกอาจารย์ต้อยมะอาจารย์ต้อยเขาบอกเขาไม่นอนนะวันนี้
<laughs>
จะไหวแล้ว
อ่าลูกค้ามาดูมีกับข้าวอะไรเพิ่งเสร็จหนึ่งอย่างจ้ะ
นะ ยังไม่เสร็จเลย
เพิ่งเสร็จหนึ่งอย่าง
นะ ปลา บ๊ายบายพรุ่งนี้พรุ่งนี้
<laughs>
เขาไม่สั่ง
ขาสดไม่มาวันนี้
เขาไม่สั่ง
มาพรุ่งนี้ค่ะ ที่ร้านใช้ของสดต้องรอของสดมาทำของได้
อ่ะสัมภาษณ์
สวัสดีค่ะเธอหายยัง
อืม
หายยัง
ยังอยู่ยังไม่หายไปไหน
หลังหลัง
อืม
แต่ก็เบาขึ้นแต่ก็เบาขึ้นหน่อย
หลังอะหลัง
เบาขึ้น โหมันมันแบบ
อ่ะแล้วนี่
ลึกอะมันเลย
นี่เจ๊ต้องต้องอบมันด้วยเหรอ
ไม่
แล้วตี
ให้มันเดือดเดี๋ยวเรา
ตีสองตี
อ๋อให้มันเดือด
จะใส่
สองอ่ะ
เนี่ย
อ๋อให้ให้ให้มันเดือดให้พริกให้พริกเดือด
ให้ให้ให้พริกกับกะทิมันช่วยเหลือ
อ่ะนี่
ตีสอง มาถึงตีสอง
มาถึงตีสอง
ตีสอง
และนี่ตี
ตีสองสามห้า
อีกสิบนาทีตีสี่
เมื่อวานโทรไปอ่ะ คนเดี๋ยวอันนี้ไปด้วยนะเอาไปใส่ในรถ
อืม
ว่า ตอนที่โทรไปก็หกโมงแล้วนะ
เออ
ยังอยู่นู่นเลย
นั้นยังอยู่แต่ละตักตักอยู่แถวนั้นอยู่เลย
เออเร็วเร็วเร็ว
อ่า อ่าแล้วว่าไง สหายใจแตก
ไม่เจเข้าไปอ่ะเขามีคุณหมอไปอ่ะวางใจได้เพราะเพราะพี่เขาก็รู้เรื่องว่าเขา
ใช่
เออพาเจ๊ไปได้อ่ะนำพาเจ๊เข้าไปได้
หมอเขาบอกเขาเตรียมยาสลบไว้แล้ว เกิดไปเอะอะโวยวายตกใจบนเครื่องบิน
ก็บอกนี่พี่สาวเขาต้องดูแลอย่างดีเขาว่าอย่างนี้หมอว่า
อืม
เวลาพูดอะไรครับครับเชื่อแต่ แต่หมอไม่ทำตามสักอย่างก่อนวันนั้นที่เราบอกแชร์กันอ่ะ
อ่า
ครับครับเชื่อพี่สาวเขาว่านะ
ใช่
อาจารย์ต้อยบอกอาจารย์ต้อยบอกไม่ได้ไม่ได้เขาจะเป็นเจ้ามือเอง
กินแล้วก็กินกันยังไงเนี่ยเขากินเท่าไหร่
โอ้ยสั่งเงินจะถาม
ตอนเขาคิดว่าคนจะไปเยอะ
โอ้หรอ
ทำไมอ่ะ
อืม
เจ๊ก็บอกว่าคนละ หารหารน่ะเจ๊ถนัดหารก็
เฉลี่ย
เออ
เจ๊จัดการเองเฉลี่ยทุกคนเอาไป
เฉลี่ยทุกคน
พอจริงๆแล้ว
ไม่ยอมควักตังวางไว้ก็เอาตังคืนผมเลยต้องตัดสินใจบอกว่างั้นเรามาทำสัตยาบัน เอ็ม โอ ยู กัน ว่างวดต่อไปถ้ามีอะไรเนี่ยห้ามห้ามควักเงิน
ไอ้นาต่อไปไอ้นา
ใช่เขาเซ็นสัญญาไปกันไว้แล้วว่า
ไม่ต้อง ก็
หารกันนะดีที่สุดนะ
ลงกันก็ลงขันไปเลยลงขันไปเลย
ใช่ดิ
ไม่ใช่อาจารย์เดี๋ยวรอบหน้าคนมาคนมาเยอะไอคนจะลงขายตัดตังค์ นะเออ
ใช่มันหารกันดีกว่า
ว่ากันไป เราก็ถือไม้เรียวไปด้วยแล้วกันนะรอบหน้านะถือไม้เรียวไปด้วย
หมอเชื่อเชื่อเจ๊อ๊อดเชื่อเจ๊อ๊อดเพราะจริงๆแล้วมันอยาก
อ่ะอันนี้พอรออ๋อปิดฝาไว้เพื่อรอเดือด
ใช่ รอให้เดือด
พอรอเดือดก็เพื่อจะใส่เครื่องต่างๆอ๋อสังเกตว่าคราวก่อนที่เป็นเป็ดเนี่ยเจ๊อ๊อดใส่เป็ดก่อน
ใช่อันนี้อันนั้นมันเขายังย่างไม่แห้งอันนี้เขาย่างมาจนนุ่มแล้วมันจะเด้งแล้วมันไม่ได้เดี๋ยวเละ
นุ่มแล้ว อ่ามันไม่เหมือนกัน
เมนู อร่อยทุกเมนูแต่จำไม่ได้
เราต้องดูเราต้องดูวัตถุดิบว่าเราเป็นยังไง การทำมะเขือเยอะน้อย
ฮะ
<laughs>
ได้ชอบหมด
ใส่ไปเลยใส่ไป
ชอบ
ใส่ใส่ใส่
ที่จริงเวลาเวลาทานอ่ะ ผมชอบทานพวกเครื่องมันมากกว่าตัวเนื้อนะ
เนาะ
ใช่จะกินสับปะรดกินมะเขือกินมะเขือราชินีอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้จานใช้อะไรไก่เหรอ
ไก่
ไก่ย่างค่ะ
ก็ที่เขาแนะนำกันมาไงบอกมันแพงใช่ไหม
เขา
เห็นเห็นป้าแดงเขาคำนวณมาบอกว่าแกงเผ็ดเป็ดย่างอ่ะเจ๊อ๊อดได้กำไรร้อยเดียว
อ่ะ
<laughs> แต่ละหนึ่งได้ร้อยเดียว
เอาเถอะ
ตอนนี้ตอนนั้น FC เขาก็เลยเฮ้ยเขาบอกทำไก่ก็ได้นะ
นี่ก็บ้าจี้ด้วย
นี่ก็เลยไปเหาะไปซื้อไก่มาให้สองตัวไง
FC จะเลี้ยงข้าวพรุ่งนี้ เดี๋ยวออสทำ ไปซื้อหน่อยดิ สองตัวสี่โล
นี่นอนนอนอยู่ตัวหนึ่งหั่นแล้วอีก ป้าแดงหมดแรงหั่นเนี่ยหั่นได้แค่นี้
อ๋อออสหั่นเอง
เอาเอา
<laughs> อ๋อเจ๊อ๊อดหั่น
ไม่เป็นหรอกหั่นไม่เป็น
อ๋อหั่นไม่เป็น
เละหมดได้ทำอะไรไม่ไม่ได้
อ๋อนึกว่าอ่ะ สับปะรดลง สังเกตว่าวันนี้จะทำน้อยกว่าตอนทำเป็ดนะเพราะว่าอันนี้เป็นกระทะทดลองเนาะ
ตัวเดียวนะ
เป็นกระทะทดลอง
ฮะ
ไอ้สองตัวไม่ตัวเดียวมั่วเลยอ่ะ
เป็นกระทะทดลอง แล้วพอทำเมนูนี้ จะต้องให้ เจ๊หน่อยเป็นคนมาผัดเหรอเมนูที่แล้วเจ๊หน่อยก็ ถือตะหลิว
มีตะหลิว
ไก่ลงฮะไก่ลง
น่ะคุณนายเอารุ่นรุ่นเลยเหรอเอา
เอาอย่างนี้เลย ทำกินเองไง <laughs> อันนี้กระทะนี้ไม่ได้ขายไง
เอาเหรอ โอ้ หนูรู้
ทำแจกกันกิน
หนูนี่แกงอะไรอ่ะ
อ่าอันนี้ <laughs>
น้องไก่ค่ะ
เห็นไหม พอครบสองสาวปุ๊บไอ้หนุ่มๆก็จะแวะเข้ามาแย่แล้วจะหาว่าเขา หาว่า
ว่าไอ้นี่เรือ
หาว่ากระลิ้มกระเหลี่ยผู้ชาย ผู้ชายก็แวะเข้ามา
เอ๊ะเรียบร้อยจะตาย
อืม ไก่มันก็เลยต้องทำชิ้นใหญ่อะไม่งั้น มันมันมันจะ เหลวง่ายกว่าเป็ดใช่ไหม
มันเละง่ายกว่าเพราะของย่างสุกมาแล้วอันนี้สำหรับ
เละง่ายกว่า
ทานอย่างนี้เลยไม่ได้ไม่ได้แกงไม่ได้มาแปรอะไร
อืม
อันนี้คือมาแปรรูปแล้วมันเริ่มว่ามันสุกแล้วนะ
นี่ทำแบบ ทำแบบตักแบบภัตตาคารไงเจ๊หน่อยตักมารู้เลยไก่เป็นน่องเลยไง ทำสไตล์ภัตตาคาร
ใจปั้มใจปั้ม
ใจปั้มทำกินเองนะ
เจ๊ก็ใจปั้ม
ทำกินเองนะ ใส่อย่างนี้นะ
นี่ สองร้อยกว่าบาท
มะเขือเทศลงไป
สรุปแล้ว
ไอ้ขาไก่
มัน
ไก่
มันขาไก่
ว่าว่าอะไรติด
เออ ขาไก่เราก็นึกว่าอะไร
ไก่โผล่
ตกใจนึกว่าเศษไม้ ที่แท้ขาไก่ แต่หอมแล้วล่ะหอมสับปะรดขึ้นมาละ สวยงามฮะ พริกซอยลงไป ได้ ได้ป้อมไฟเขียวไฟแดง
เออไม่เอากาแฟมา ลืมลืมร้านเขา
เอานี่ไหม
อืม
เอากาแฟสดใช่ป่ะ
ขอไม่กินกาแฟนะกินกาแฟดำ
กาแฟสดไงเอาไหมเดี๋ยวสั่งให้ทุกคน
อืม
ขอไปก่อนเอาฝากไป
มีคนสั่งเข้ามาไง
เอามา ฝากก็คือหิ้วไปเฉยๆไม่ต้องพูดใช้
ได้ยินป่ะ ได้ยินป่ะ
ไม่ได้ใจเรา
อ่ะปรุงนิดหน่อยผงนัวเอ้ยไม่ใช่ผงปรุงรส อันนี้อะไรเกลือเกลือผงนัว อันนี้น้ำตาล อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ใส่ส้มขาว
อ่า
ก็สับปะรด
สับปะรดไม่เปรี้ยวสับปะรดดันหวานต้องเสริม
มะขามยักษ์เนี่ย
มะขามเปียกหน่อย
สวยมากนี่จาน ทำสะอาดเลยนะดูนี่
อืม
เนี่ยมะขามเนี่ยมะขามดีมะขามใหม่
ดีมาก
อ๋อลงทั้งฝักนี้เลยเหรอ
ใช่ เอาเอาน้อยๆหน่อยช่วยชิม ซื้อไอ้แบบสำเร็จมาโอ้โหบางทีก็ใสบางทีก็ข้นเลย
จริง
อืม
โอ้
ใช่
นี่ชัวร์เลยแต่มัน นานๆกว่าจะไปทีนึงนั้นคนไป
เหรอ
เพชรบูรณ์ไปฝากซื้อ ไปฝากกับซื้อ
เสร็จแล้วก็ น้ำตาล อ้าวใคร
ชาดำชาดำ
จะอ่าสั่งชาดำเย็นชา ผมทำเลยนะทำรอเลย สั่งไว้ให้ทำรอเลย
สวยฮะ
ใช่ครับ สีสวยไก่ชิ้นใหญ่ๆ
มันใหญ่ดีมันใหญ่กว่าเป็ด
ใหญ่กว่าเป็ดทำกินเองพี่พล <laughs> ทำกินเองจะเป็นนี้แหละ
ตักใส่ถุงอะเห็นชัดเลยที่ถุงใส่นะถุงยังไงนะ
ก็ชิ้นเดียวไปเลย
ชิ้นเดียวก็ตกใจ
เออจะเดิน
แล้วแต่ไก่อ่ะไก่เนื้อมันจะนิ่มกว่า
ใช่
ใช่
สับเล็กๆอะเดี๋ยวจะเละ
ไม่ค่อยแรง
เออทำไมแบ่งสองหัวไงเจ๊แกไม่คุ้ม
นี่แก๊สแดงแล้วไม่ร้อนแล้ว
แบ่งสองหัว
อ่า
นี่อย่างนี้ไม่ร้อน
คนละ
คนละถังเหรอ
ปรับปรับให้เป็นสีฟ้าเนี่ยต้องปรับให้เป็นสีฟ้าแต่แดงไม่ร้อนแก๊สไม่ไม่เหมือนแม็กปืนแก๊สต้องเป็นสีฟ้าอย่างเดียวถึงจะร้อน
อืม เพิ่มไฟจะมาใจเย็น ไม่ได้แล้ว
เป็นสีฟ้าที่ไม่ก็หัวมันมันนั่นตันหรือเปล่า
อ่า
ซ่อมอยู่ก็บอกเออเดี๋ยวเขาจ่ายเนี่ย
แพงนะ ว่าโอ้ไปเห็นมันไม่อยากให้เห็นเลย วันนั้นก็ซื้อทุเรียนให้
อ่าชิมชิม
ชิมตักชิม
นี่
โรย
โดนแล้วนะ โดนแล้วนะ
โดนแล้ว
โดนนะ
ลูกไลน์มาบอกว่าแม่
อ่า
บอกป้าเขาด้วยนะ ป้าอย่าเดียว
อ๋อคอมเมนต์ใช่ไหม
ใช่บอกคนเขาไม่เห็นอีตอนที่ถ่ายคือเขาตักกินแต่ช้อนยังไม่ได้กิน
ใช่
เออแก้ข่าวด้วยว่าคือช้อน
อ่าแก้ข่าวด้วย
แต่ออสไม่เห็นแต่พูดถึงช้อนเนี่ยยังไม่ได้กินยังไม่ได้ช้อนใหม่
เขาหยิบเขาหยิบช้อนใหม่มา
ใช่
อ่า
มั่วอะไรแบบนั้น
ป่าแสดงให้เห็นว่า FC เขาดูละเอียดละออ
ใช่ออนยังไม่ละเอียดจริงอ่ะคือไม่ได้ดูว่าเออเขาเอามาตักแล้วตักอีก
แต่ เปล่าเป็นที่คนคนตัด
นะ
ผมตัดต่อด้วยไงมันมีการตัดต่อจังหวะตัดต่อมันก็ไม่ไม่เห็นว่า
อ๋อ บอกแก้ข่าวตรงนี้เลยว่าที่ร้าน
อ่าแก้ข่าวว่า
อาจารย์
อ่า หลบหลบสิบล้อก่อน
โอเคแล้วนะได้แล้ว
<laughs>
นะ
โอเคละ
โอ้ปุ๊บไม่มีเสียงเลยนะ
<laughs>
เป็น
เรียบร้อย วันนี้เราไม่ได้ทำเยอะนะฮะเพื่อนๆ
สีก็โอเคนะ
บอกก่อนว่าอ่านี่
โหน่องเบลเลอร์เลยน่องเบลเลอร์เลยจานที่ยังนี่ยังนิ่มเลยนี่ยังนิ่มเลย
เป็นชิ้นใหญ่ๆ ใช่ อย่างว่าเนาะไก่ไก่เขาก็ไอ้นี่
ใช่มันนุ่มไปอ่ะไก่
อ่า
ไม่เราจะต้องทำวิถ้าเราทำไก่เราต้องทำวิธีอะไรที่ให้ ให้ไก่มันรัดมากกว่านี้อาจารย์
โอ้ไม่ใส่ถุงไงอาจารย์เอาถุงอาจารย์เอาถุงดำเลย
อืม ไม่เป็นไรเป็น
ถุงใหญ่เลย
จ้ะ
เพราะว่าเราต้องเราต้องทำยังไงวิธีให้ไก่มันรัดมากกว่านี้เพราะไก่กับเป็ดอ่ะเนี่ยรุ่นเราสุกมันจะนิ่ม
นุ่มกว่า
ไก่มันเนื้อมันจะไอ้นั่นกว่า
นิ่มกว่า
อืม
เพราะนั้นเราเอาไก่ชน
จริงๆพูดถึง
เอาไก่ชนมาทำ
เฮ้ยไก่บ้าน
ไก่บ้าน
จานพูดไปเออไก่บ้าน
เออ
ไก่บ้านจะอร่อยแต่ทำไม
ไม่
เออ
ไหม
แต่แต่เขาจะมีไหมไก่บ้านย่างอ่ะ
เราต้องมาย่างเองไงจาน
เพราะเพราะเรา
นี่อาจารย์
ใช่สงสัยต้องย่างเอง
ที่แบบตวงหลายร้อย
เออ เอาก็คือถ้าเราจะจะเลี่ยงเรื่องของต้นทุนใช่ไหมจานเราต้องใช้ไก่บ้าน
อืม แต่อย่างว่าเราทดลองเดี๋ยวต่อไปเราก็ทำเป็ดเหมือนเดิมละ
เอออาจารย์คอมเมนต์เข้ามาทำยังไงรสชาตินะ
ดูคอมเมนต์ก่อน
อุ้ยร้อนจังเลย
ป้าแดงข้าวสุกยัง
สุกแล้วค่ะ
ตักข้าวให้ผมถุงหนึ่งด้วย
ไปไปได้ซอยเลย
โหลูกจะกินตรงนี้เลย
ไม่ไม่ตักใส่ถุง
เหรอ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยว อันเนี้ยต้องไปชิมให้ดู ต้องไปชิมบอกรสชาติเพราะว่ามันเป็นการทดลอง อ่าไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะจานเดียว เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวผมไปชิม เดี๋ยวผมไปชิม
จานเอาสองถุงนะ
บอกรสชาติ
น่ะ
ได้ได้อ่า
ก็ของไก่
เปล่าหรอกสองถุงเพราะว่าเดี๋ยวไปทะเลาะกันไง
โอ้ถุงมันใหญ่นะอาจารย์ไม่ได้ถุงเล็กนะวันเนี้ย
เออ
เข้าใจแต่หมายถึงว่า
ไปทะเลาะอะไรคนเดียวทานทะเลาะ
หมายถึงว่ามันมันมันไม่ได้กินพร้อมกันไง
อ๋อ
ครูตั๊กก็หิ้วไปกินที่โรงเรียนผมก็
เราเราให้หน่อยให้หมอนะ อะไรนะ
ใช่ครับ
ทำรถมาใจเรา
โอเค งั้นก็คงประมาณนี้เดี๋ยวไปตามดูผมชิมที่บ้าน
ไก่ ต้อง เพราะหรือว่าต้องเป็นถ้าเป็นไก่บ้านอ่ะแล้วเรามาย่างอ่ะ
โอ้มันจะลำบากมาก
โอเค เดี๋ยวทดลองกันไปก่อน
เราก็ต้องเราก็ต้องแบบ
เอาหม้อมาใส่ดีกว่า
ทาสีออกแดงๆหน่อยนะให้สีเวลามันลงไปในแกงแล้วสีมันจะสวย
อ่าใช่
กว่าจะ
นะ
ใช่
จะร้อนจริง
จ้ะ
จ๋าเลยนะเนี่ย
ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวตามไปดูผมชิมที่บ้านครับ
จ้ะ
ถึงที่ทำงานแล้วครับ กลับถึงบ้านตีสี่กว่าๆนั่งทำงานต่อที่โต๊ะทำงานที่บ้านแป๊บหนึ่ง
อืมอืมอืม
แล้วพี่โดครูตั๊กอาบน้ำอาบท่าก็มาถึงที่ทำงานเจ็ดโมงกว่าๆฮะ
หนาท่า อืม
แต่ของพี่โดโด้นี่กินไม่เป็นนะแกงเผ็ดไก่ย่าง วันนี้โดโด้กินอะไร ก็เลยแวะซื้อของร้านเชฟทองมาให้ฮะ
มา
ข้าวต้ม กะเพราหมูสับ
อืม
มีหมูก้อนมีเนี่ยครับแล้วเขา request เนี่ยเขาอยากกินชะอม
อืมอืมอืมหมูก้อน
ไข่อ่ะโดทานเลย
ครับ
อ่ะตอนนี้
เออ
มาดู นี่เจ๊อ๊อด ตักมาให้เยอะมาก ตักมาให้เยอะมาก นี่ฮะ ตักมาให้เยอะมาก สับปะรดนี่มะเขือเทศราชินี แล้วก็มีนี่ มะเขือพวง อืมแกงเผ็ด ไก่ย่าง ไก่ก็ชิ้นใหญ่ๆเจ๊อ๊อดก็บอกว่าต้อง <laughs> ต้องชิ้นใหญ่มิฉะนั้น มันจะละลายเนาะ มันจะ อ่ะลองตักราดข้าวดูฮะ นี่ฮะ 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 อืม ไปทำงานไปเนาะ ให้มาเยอะจังเลยเจ๊อ๊อดเนี่ย กินไม่หมดแน่ถ้วยนี้ อืม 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 แล้วตอนตีสี่กลับมา ผมก็เอาภาพ ที่ถ่ายทำอ่ะ โพสต์ลงไปใน ไลน์กลุ่มเจ๊อ๊อด มีคนถามเข้ามาใหญ่เลยรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงบอกว่าเดี๋ยวผมรอชิมอยู่ อืม ก็ บอกรสชาตินะฮะ เหมือนแกงเผ็ดเป็ดย่างทุกอย่าง เพียงแต่ว่าพอเรากัดเข้าไปแล้วเนี่ย เคี้ยวไปเนี่ยโดนเนื้อไก่อะเราก็รู้ว่าเป็นเนื้อไก่ไง แล้วก็กลิ่นมันไม่มีกลิ่นของเป็ดเท่านั้นเอง แต่รสชาติความอร่อยอร่อยเป็นปกติฮะ อืม อืม ถ้วยนี้กระทะนี้ยังเป็นเวอร์ชั่นทดลองนะฮะ เพื่อนๆอยากชิมก็คอมเมนต์บอกเจ๊อ๊อดนะ สลับกันมั่ง เป็ดมั่ง ไก่มั่ง เจ๊อ๊อดเหมือนรู้เลยว่าผมชอบกินตูด ตักส่วนติดตรงตูดมาพอดีเลย งั้นก็คลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันรวมกับการทำแล้วมันจะยาวเกินไปเนาะ ก็เพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ โดโด้สวัสดี FC ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
โดโด้พาไปก่อน บ๊ายบาย